ระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono29 News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono29 News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono29 News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono29 News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono29 News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono29 News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสาร
สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน พืชสวนดีชัวร์ต้องปุ๋ยตรากระต่าย ชัวร์เดเด สนับสนุนโดยถกแขนเสื้อเพื่อเราทุกคน
พลเอกประวิตรยันยังนั่งแท่นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐส่วนแกนนำพรรคร่วมประสานเสียงยังไม่ยุบสภา กรมวิทย์เผยไทยพบภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลังรับวัคซีนแอสตราเซเนกา 5 ราย ตำรวจขยายผลคดีเด็ก 17 ชิงทองเดินหน้าแกะรอยแชร์ลูกโซ่บ้านออมเงิน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษ กลมกล่อมนะครับวันนี้พบกัน 15:10 น.โดยประมาณครับที่หน้าจอ Mono 29 เช่นเคยวันนี้หลากหลายประเด็นน่าสนใจครับวันนี้เราจะตามต่อสำหรับคดีเยาวชนหญิงวัย 17 ปีที่ไปก่อเหตุชิงทองนะครับสิ่งที่เราจะติดตามกันเพิ่มเติมก็คือเรื่องของที่ตำรวจจะเดินหน้าแกะรอยเรื่องของบ้านออมเงินที่นำไปสู่การตัดสินใจก่อเหตุชิงทองของเยาวชนหญิงรายนี้ซึ่งวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวด้วยนะครับขณะเดียวกันวันนี้จะติดตามเรื่องของภาวะลิ่มเลือดอุดตันจากการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะในวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นข้อมูลที่เราได้หารือพูดคุยกับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่หลังจากนี้ก็ต้องจับตานะครับรวมไปถึงสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้ เป็นไปตามนัดหมายครับวันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรียังคงจับกระแส ยังคงจับสัญญาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับครม.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยุบสภาแล้วก็ต่อเนื่องกันวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมพรรคพลังประชารัฐหลายคนก็จับตานะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐหรือไม่แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดวันนี้ก็มีสัญญาณหนึ่งว่าในตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นจะยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ท่านเป็นหัวหน้าแล้วก็ผู้กองธรรมนัสก็เป็นเลขาเหมือนเดิม
เนี่ยฮะช่วงเวลาสั้นๆเป็นท่าทีล่าสุดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ท่านตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับยืนยันว่าตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและตำแหน่งเลขาธิการพรรคซึ่งปัจจุบันนี้เป็นของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงส่วนในการประชุมพรรคพลังประชารัฐในวันพรุ่งนี้นะครับพลเอกประวิตรท่านก็ตอบสั้นๆบอกว่าเดี๋ยวต้องไปคุยซึ่งหลายฝ่ายก็จับตาครับทั้งความเคลื่อนไหวในการประชุมครม.วันนี้แล้วก็รวมไปถึงความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในการประชุมของพรรคพลังประชารัฐในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันกระแสแล้วก็ ตอนนี้กลายเป็นถูกพูดถึงกันมากแล้วก็ตั้งคำถามกันเยอะก็คือเรื่องของการปรับครม.แล้วก็ยุบสภา วันนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าวันนี้เข้าพบและพูดคุยกับพลเอกประวิตรยังไม่มีการคุยเรื่องของการปรับโครงสร้างพรรคแต่ว่าพูดคุยเรื่องปัญหาของประชาชนเพื่อนำไปกำหนดเป็นนโยบายของพรรคเท่านั้น ขณะที่อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวันนี้ก็ตอบหลังจากที่ถูกสื่อถามถึงกระแสเรื่องของการยุบสภาโดยคุณอนุทินได้ยินคำถามนี้ก็ชี้มือขึ้นไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าครับเป็นที่ทำงานของนายกรัฐมนตรีแล้วก็บอกว่าอำนาจเรื่องของการยุบสภาเนี่ยอยู่ทางนั้น พร้อมกันนี้ก็ระบุว่าถ้าหากดูจากคะแนนการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาถือว่ารัฐบาลยังมีเสถียรภาพเพราะผู้แทนของประชาชนยังไว้วางใจ
ก็ต้องมั่นใจ แต่ครบเทอมหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็คิดว่าตอนนี้สภาก็มีความ มีเสถียรภาพที่ดีนะครับ รัฐบาลจะได้ทำงานได้เพราะว่าก็ผ่าน การ อภิปรายไม่ไว้วางใจมา เราก็ต้องเล่นถ้าทุกคนเล่นตามกติกา การ อภิปรายไม่ไว้วางใจ ใช่ไหมรัฐมนตรีที่ถูกไม่ไว้วางใจ ซึ่งรวมท่านนายกด้วย รัฐมนตรีอีกหลายท่านด้วย คะแนนที่ออกมามันก็ค่อนข้างชัดเจนว่า ตัวแทนของปวงชนชาวไทยยังให้ความไว้วางใจ รัฐบาลให้ บริหารราชการแผ่นดินอยู่ เราก็ต้องเล่นตามกติกาเราก็ต้องทำงานให้ดี
ขณะเดียวกันอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะครับก็คือนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาก็พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งนะครับบอกว่าการเลือกตั้งการยุบสภาอำนาจนั้นอยู่ที่นายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจแต่ในขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณออกมาและในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลมองว่าต้องแก้ไขปัญหาประเทศก่อนเรื่องการเมืองเมื่อถึงเวลาก็จะรู้เองขณะที่นายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ไม่ได้มีการให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องของความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ ส่วนที่น่าจับตาวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้เป็นภาพความใกล้ชิดนะครับที่ตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ยังเหนียวแน่นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขณะเดียวกันวันนี้ก็ถูกสื่อจับตาต่อเนื่องเพราะว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่พี่น้อง3ปอเจอหน้ากันนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรแล้วก็พลเอกอนุพงศ์ซึ่งวันนี้ประชุมพร้อมกันนะครับหลังจากมีการปลดรัฐมนตรีช่วยพ้นจากตำแหน่งไป2ราย ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจที่อยู่ในการหารือนะครับแล้วก็ล่าสุดมีการแถลงการประชุมคณะรัฐมนตรีออกมาแล้วก็มีความเห็นชอบเรื่องของการต่ออายุพรกฉุกเฉินในพื้นที่ภาคใต้ออกไปอีก3เดือนมีการอนุมัติงบประมาณ965ล้านบาทให้สภากาชาดไทยจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นา1ล้านโดสเพื่อฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย มีการเห็นชอบลดหย่อนภาษีให้กับผู้ประกอบการที่ซื้อชุดตรวจ ATK แล้วนำมาใช้ในองค์กรแล้วนำใบเสร็จค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่า แล้วก็ต้องจับตากันต่อวันพรุ่งนี้ครับก็คือความเคลื่อนไหวในพรรคพลังประชารัฐกับการประชุมพรรคพลังประชารัฐว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่รวมไปถึงอีกความเคลื่อนไหววันพรุ่งนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่จังหวัดชัยนาทเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของวัคซีนกันบ้างนะครับในเดือนตุลาคมนี้จะมีวัคซีนเข้ามาในประเทศไทยรวมแล้วทั้งหมด 24 ล้านโดสด้วยกันนะครับขณะที่ล่าสุดทางกรมควบคุมโรคก็ได้เปิดแผนการกระจายวัคซีนในเดือนตุลาคมก็มีทั้งหมด 5 แนวทางด้วยกันแล้วก็รวมไปถึงแผนในการฉีดวัคซีนทั้งหมดจะมีอยู่ 5 สูตรนะครับ กรมควบคุมโรคได้เปิดแผนการกระจายวัคซีนในช่วงเดือนตุลาคมทั้งหมดมี 5 แนวทางหลักๆนะครับแนวทางที่ 1 คือการเน้นให้ทุกจังหวัดนั้นฉีดให้ครอบคลุมประชากรทั้งหมดอย่างน้อย 50% ครับเพิ่มความครอบคลุมในกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรังและหญิงตั้งครรภ์ให้มากที่สุดส่วนกลุ่มอื่นๆให้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนั้นเป็นผู้พิจารณา แนวทางที่ 2ใช้เป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2สำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว แนวทางที่ 3 ขยายกลุ่มอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียน แนวทางที่ 4 ฉีดเข็มกระตุ้นให้กับผู้ที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคครบ 2 เข็มในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2564 และแนวทางที่ 5 การฉีดวัคซีนในพื้นที่เศรษฐกิจและเพื่อเป็นการควบคุมการระบาด ส่วนจำนวนวัคซีนที่จะเข้ามาในเดือนตุลาคมนี้นะครับทั้งหมด 24 ล้านโดสแบ่งออกเป็นซีโนแวค 6 ล้านโดสแอสตราเซเนกา 10 ล้านโดสไฟเซอร์ 8 ล้านโดส และถ้าหากว่าจะนับรวมกับวัคซีนทางเลือกก็คือซิโนฟาร์มก็จะมีเข้ามาในเดือนตุลาคมในอีก 6 ล้านโดสถ้ารวมทั้งหมดนี้แล้วตุลาคมจะมีวัคซีนเข้ามาประมาณ 30 ล้านโดสด้วยกัน โดย 24 ล้านโดสที่จัดสรรนำเข้ามาโดยภาครัฐเนี่ยนะครับก็จะแบ่งการจัดสรรวัคซีนแบ่งการฉีดวัคซีนออกเป็น 5 สูตรหลักซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามแนวทางการฉีดไข้ โดยกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับวัคซีนในเดือนตุลาคมนี้นะครับจะเป็นผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับวัคซีนรวม 16 ล้าน8แสนโดสกลุ่มนักเรียนอายุ 12-17 ปีจะได้รับวัคซีน 4 ล้าน8แสนโดสกลุ่มแรงงานในระบบประกันสังคมจะได้รับวัคซีน 8 แสนโดสหน่วยงานรัฐ1 ล้าน1แสนโดสและผู้ได้รับวัคซีนซีโนแวค 2 เข็มจะต้องได้รับวัคซีน booster เข็มที่ 3 อีก 5 แสนโดสด้วยกัน อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับเรื่องของการเกิดภาวะเกล็ดเลือดต่ำที่กระตุ้นการเกิดหลอดเลือดอุดตันจากภูมิคุ้มกันหลังจากที่ได้รับวัคซีนซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้หลังจากรับวัคซีนไปแล้วหรือที่เรียกกันว่าภาวะ VITT นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวของเรา MONO29 ครับท่านบอกว่าภาวะนี้อาจเกิดได้หลังจากการฉีดวัคซีนชนิด viral vector หรือว่าแอสตราเซเนกาและจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับในช่วงเวลาไม่เกิน 30 วันซึ่งจะพบมากคือในฝั่งยุโรปและอเมริกา โดยเกิดจากการที่ลิ่มเลือดหลุดไปอุดตันบริเวณเส้นเลือดในอวัยวะต่างๆเช่นไปอุดตันที่สมองหรือว่าดวงตาเป็นต้นแล้วทำให้เกิดอาการต่างๆที่พอจะสังเกตได้นะครับอาการต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเช่นปวดศีรษะรุนแรงปวดท้องไม่ทราบสาเหตุขาบวมแขนขาชาอ่อนแรงแน่นหน้าอกตามัวเห็นภาพซ้อนซึ่งจะพบอาการเหล่านี้ร่วมกับภาวะเกล็ดเลือดต่ำ ทีนี้ถ้าหากว่าดูเฉพาะในบ้านเราครับเฉพาะในประเทศไทยก็มีการเฝ้าระวังอาการเหล่านี้นะครับโดยที่ผ่านมาผู้รับวัคซีนแอสตราเซเนกามีจำนวนทั้งหมด 16 ล้านเข็มนับทั้งเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 นะครับซึ่งพบคนที่มีอาการมีลักษณะอาการอาจจะเกี่ยวข้องกับภาวะดังกล่าวที่เรียกว่า VITT เนี่ยมีจำนวน 5 รายแต่มีเพียง 1 รายที่ได้รับการยืนยันครับก็คือหญิงวัย 26 ปีเคยมีอาการไมเกรนมาก่อนพอได้รับวัคซีนแล้วหลังจากนั้นเกิดอาการปวดศีรษะมากกว่าที่เป็นอยู่ส่วนที่เหลือไม่สามารถตรวจสอบและยืนยันได้ทีนี้ถ้าหากว่าจะคิดเป็นสัดส่วน อัตราการพบการเข้าข่ายภาวะ VITT ในประเทศไทยเนี่ย คือคุณหมอท่านก็บอกว่าตัวเลขจากอัตราส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ 5 ต่อ 10 ล้านกว่าคนซึ่งสัดส่วนนี้อัตราส่วนนี้ถือว่าน้อยมากกว่าประเทศในแถบยุโรปครับ
ถ้าท่านมีอาการเช่นปวดศีรษะรุนแรงขึ้นทันที นะท่านเกิดอาการเหนื่อยหอบขึ้นมาทันทีขาบวมโดยไม่ทราบสาเหตุอยู่ๆอะไรเงี้ยหรือว่าปวดบางพื้นบางจุดเนี่ยรุนแรงขึ้นเพราะเวลา ลิ่มเลือดไปอุดตรงไหนเนี่ยตรงนั้นมันจะขาดเลือดไปเลี้ยงฉับพลันแล้วพอขาดเลือดไปเลี้ยงมันจะอาการหนึ่งก็คือปวดนะแต่ถ้ามันปวดขึ้นมาทันทีโดยไม่มีสาเหตุอะไรที่อธิบายได้อันเนี้ยควรจะต้องรีบมาพบแพทย์ นะและแพทย์ที่ได้รับการ พูดง่ายทำความเข้าใจอะไรกันแล้วเนี่ยแล้วให้ประวัติว่าฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ย เขาก็อาจจะส่งไปตรวจส่งเลือดไปตรวจไอ้ D-dimer ถ้ามันสูงโอเคตรงก็เข้าข่ายก็จะผ่านกระบวนการต่างๆแล้วเราก็รีบจัดการซึ่งส่วนใหญ่ก็ ถ้ามาเร็วพอก็ หายได้ครับ
เรานำเสนอประเด็นนี้เพื่อให้ท่านได้ตรวจสอบร่างกายหรือว่าอาการหลังจากการฉีดวัคซีนมาแล้วถ้าหากว่าพบความผิดปกติเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ต้องตระหนกตกใจมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าสถิติอย่างที่คุณหมอบอกว่าถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับในต่างประเทศมาปิดท้ายสั้นๆครับไปดูความเคลื่อนไหวกรณีของเยาวชนหญิงอายุ 17 ปีที่ก่อเหตุชิงทองซึ่งภายใต้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเรื่องของการถูกหลอกให้ลงทุนในบ้านออมเงินนะครับซึ่งวันนี้เองมีความเคลื่อนไหวเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้ขณะเดียวกันในคดีชิงทองของเยาวชนหญิงวันนี้ก็มีการเชิญทางคุณยายของเยาวชนหญิงรายนี้มาให้ปากคำนะครับ ล่าสุดครับวันนี้พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศรครับได้นัดหมายเรียกคุณยายของเยาวชนหญิงอายุ 17 ปีที่ก่อเหตุใช้มีดจี้ชิงทองมาให้การเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับตามที่เราได้ติดตามกันก็คือศาลได้มีคำสั่งปล่อยตัวโดยผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้ขอประกันตัวแล้วก็ให้การรับรองแล้วก็วางเงินประกัน 15,000 บาทขณะที่เยาวชนหญิงรายนี้ก็ยังคงพักอยู่ที่บ้านแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าไปดูแลเยียวยาสภาพจิตใจเป็นระยะนะครับ ส่วนกรณีประเด็นที่น่าสนใจก็คือการให้ข้อมูลว่าที่เยาวชนรายนี้ตัดสินใจก่อเหตุเพราะว่าถูกโกงในแชร์ออนไลน์ผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศรกับพันตำรวจเอกเมธนนท์นาขวัญท่านเปิดเผยบอกว่าจากการสอบปากคำเนี่ยเด็กบอกว่าลงทุนออนไลน์ไป 50,000 บาทเป็นการเล่นแชร์แบบออมเงินและจะได้ผลตอบแทนสูงถึง 50% ของเงินฝากโดยช่วงแรกก็ได้ผลตอบแทนมาตลอดแต่หลังจากที่ลงทุนไปก้อนใหญ่ก็คือจำนวน 50,000 บาทเมื่อครบกำหนดที่ทางบ้านกลุ่มออมเงินเนี่ยเขาต้องโอนทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยคืนมาให้ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้และก็ไม่ได้รับเงินคืน โดยผู้กำกับการท่านระบุบอกว่าในประเด็นการปราบปรามกวาดล้างแชร์ออนไลน์ในลักษณะของการหลอกลวงนี้นะครับเจ้าหน้าที่สอท.ได้มีการประสานข้อมูลแล้วครับแล้วก็จะขยายผลไปยังบัญชีปลายทางทางผู้รับโอนเงินซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยทราบชื่อบัญชีดังกล่าวแล้วและก็อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อดำเนินการจับกุมต่อไปนะครับ เรื่องของบ้านออมเงินออมทองโดยเฉพาะในออนไลน์ในทุกวันนี้เนี่ยมีให้เห็นเยอะทีเดียวนะครับเหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ที่ต้องเตือนสติแล้วก็ต้องเฝ้าระวังกันว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจเกิดขึ้นได้มิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบครับในยุคสมัยนี้ในออนไลน์ใน Facebook หรือว่าในแอปพลิเคชันต่างๆลักษณะของการลงทุนแล้วบอกว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงทุกวันนี้มีจำนวนมากทีเดียวด้านหนึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งดำเนินการเพื่อที่จะคลี่คลายแล้วก็ทลายขบวนการเหล่านี้ให้สิ้นซากนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ